Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ Money Podcast นะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของประกันที่นักลงทุนควรมีและการเลือกประกันที่เหมาะสมนะครับสวัสดีครับผมมิกนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันหญิงไก่ค่ะก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงความสำคัญเรื่องของการวางแผนประกันสำหรับนักลงทุนไปแล้วนะคะ
ใช่ครับและในช่วงนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเภทของประกันที่นักลงทุนเนี่ยควรมีในรายละเอียดให้มากขึ้นดีกว่า
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะจากประกันสุขภาพกันก่อนเลยซึ่งถือว่าเป็นประกันที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่นักลงทุนค่ะ
ถูกต้องมากๆครับเพราะว่าประกันสุขภาพเนี่ยช่วยให้เรานะครับมั่นใจได้ว่าหากเราเจ็บป่วยเราจะได้รับการรักษาที่ดีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนสำหรับนักลงทุนนะคะประกันสุขภาพยิ่งสำคัญมากๆเพราะหากเกิดเจ็บป่วยหนักค่ารักษาพยาบาลสูงถึงหลักล้านเนี่ยอาจจะต้องทำให้ถอนเงินลงทุนออกมาใช้
ครับเรื่องนี้เนี่ยมิกก็เห็นด้วยมากๆเลยนะครับว่านักลงทุนเนี่ยควรมีประกันสุขภาพที่มีความคุ้มครองเพียงพออย่างน้อยควรครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในและค่าผ่าตัดครับ
เพราะว่าอย่างน้อยนะคะคนที่เป็นนักลงทุนเขาจะมีอุปนิสัยอย่างหนึ่งคือเสียดายเงินนะคะเพราะเขาอยากเอาเงินไปลงทุนเพื่อต่อยอดเพื่อให้มีรายได้นะคะสำหรับคนที่แบบหวงแหนเงินรักเงินและอยากต่อยอดเงินนะคะประกันสุขภาพสำคัญมากแล้วก็
อืม อืม
ควรมีความคุ้มครองสำหรับโรคร้ายแรงด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหากเป็นโรคร้ายแรงสมัยนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองค่ารักษาพยาบาลเนี่ยสูงมากหลักหลายแสนจนถึงหลักหลายล้านเลยค่ะ
ครับ ต่อมานั่นก็คือประกันชีวิตซึ่งสำคัญมากสำหรับนักลงทุนที่มีครอบครัวหรือมีภาระทางการเงินนั่นเองครับ
ค่ะใช่เลยประกันชีวิตเนี่ยจะช่วยให้เรามั่นคงและก็มั่นใจว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับเราคนที่เรารักจะได้รับการดูแลทางการเงินนะคะเหมือนวันที่เรายังอยู่
อืมหลักการง่ายๆ ในการกำหนดทุนประกันชีวิตก็คือให้มีทุนประกันประมาณ10-20 เท่าของรายได้ต่อปีหรือเพียงพอกับภาระทางการเงินที่มีเช่นหนี้สินค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับค่าการศึกษาเป็นต้นนั่นเองครับ
และอีกประเภทหนึ่งนะคะที่นักลงทุนควรพิจารณานะคะก็คือ ประกันคุ้มครองรายได้ค่ะหรือว่าประกันโรคร้ายแรงซึ่งจะให้เงินก้อนกับเราเวลาเราเจ็บป่วยเจอโรคร้ายแรงทุพพลภาพอย่างเงี้ยเราจะได้เงินก้อนมาบริหารจัดการแล้วก็ดูแลตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปดึงเงินที่เราไปลงทุนออกมาใช้
อืม อืมประกันประเภทนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าหากเราไม่สามารถทำงานได้รายได้จะหายไปแต่รายจ่ายก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยจะต้องถอนเงินลงทุนออกมาใช้เพื่อเอาไปจ่ายสิ่งที่เราจะต้องจ่าย
จริงมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างบางคนนอนติดเตียงเนาะไหนจะค่า ผ้าอ้อมผู้ใหญ่
อืม
ค่าที่นอนลมค่าอาหารต่างๆอะไรเงี้ยก็ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าคนปกตินะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีประกันทรัพย์สินด้วยนะคะโดยเฉพาะนักลงทุนที่มีทรัพย์สิน สูง เช่นบางคนนะคะมีบ้านราคาหลายล้านเลยมีรถหรือมีทรัพย์สินอื่นๆที่มีมูลค่าสูงๆนะคะก็ควร ศึกษาเรื่องของประกันทรัพย์สินเอาไว้ด้วย
ใช่ครับประกันทรัพย์สินเนี่ยจะช่วยปกป้องทรัพย์สินของคุณจากเหตุไม่คาดฝันเช่นไฟไหม้น้ำท่วมการโจรกรรมใช่
แล้วก็เรื่องสำคัญที่หลายคนมองข้ามก็คือการเลือกประกันที่เหมาะสมกับช่วงชีวิตและความต้องการของเขาค่ะอันนี้
ถูกต้องครับนักลงทุนในแต่ละช่วงอายุและแต่ละสถานะทางการเงินจะมีความต้องการประกันที่แตกต่างกัน
เดี๋ยวพี่ขอยกตัวอย่างนะคะเช่นนักลงทุนอายุ30ปีนะคะแต่มีสถานภาพโสดค่ะโสด อาจจะเน้นประกันสุขภาพแล้วก็ประกันอุบัติเหตุก็ได้เพราะว่าวัย30ปีโสดไม่มีภาระอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องคุ้มครองทรัพย์สินอะไรมากมาย
ใช่ แต่ถ้านักลงทุนนะครับที่อยู่ในช่วงอายุ 40 ปีขึ้นไปสถานะมีครอบครัวมีลูกเล็กเลยนะครับก็ควรเน้นประกันชีวิตที่มีทุนประกันที่สูงและประกันสุขภาพที่ครอบคลุมมากขึ้นครับ
อือฮึและสำหรับนักลงทุนนะคะที่อายุเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะเรามาเริ่มลงทุนกันตอนอายุมากแล้ว 50-60 ปีเนี่ยที่กำลังจะเกษียณก็ควรเน้นประกันสุขภาพที่ครอบคลุมโรคที่มักจะเกิดขึ้นนะคะในวัยสูงอายุด้วย
เดี๋ยวมิกขอแนะนำอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือการทบทวนนะครับความคุ้มครองประกันเป็นประจำนะเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยความคุ้มครองหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันแปลงผ่านมันเปลี่ยนแปลงไปทุกความสำคัญในชีวิตเนาะอายุ30เราโสดอยู่ก็เน้นสุขภาพเน้นอุบัติเหตุไปพอเราอายุมากขึ้นเราอาจจะมีลูกมีครอบครัวเราก็ต้องกลับมาดูนะคะว่ากรมธรรม์ที่เรามีอ่ะมันเพียงพอหรือเปล่า
อือฮึสำคัญเลยค่ะเพราะว่าพอเรามีครอบครัวเนาะประกันที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกันออกไปในช่วงละในแต่ละช่วงชีวิตถูกไหมคะความต้องการเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงชีวิตเช่นแต่งงานมีลูกซื้อบ้านมีครอบครัวประเภทเนี้ยก็คือเราต้องเริ่มมาเขาเรียกว่าทบทวนกรมธรรม์ที่เรามีอยู่แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะคะน้องมิกก็คือ
ใช่ ครับ
บางครั้งกรมธรรม์ประกันชีวิตที่เราถือไว้เมื่อ 5ปีที่แล้ว
อืม อ่า
มันอาจจะไม่ครอบคลุม
ใช่
อาการรักษากับโรคปัจจุบันที่เกิดขึ้นซึ่งเราก็มีแล้วสถานการณ์โควิดนี้เจอกันไปหลายคนนะคะ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่
ที่บางคนทำประกันสุขภาพชนิดเขาเรียกว่าครอบคลุมถึงโรคใหม่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น แต่ในบางแผนประกันของบางบริษัทเขาไม่ครอบคลุมโรคใหม่ที่เกิดขึ้น
อืม
ซึ่งโควิดครั้งที่ผ่านมาก็จะมีทั้งคน มีประกันสุขภาพที่รักษาได้และต้องรักษาเอง
ถูกต้อง
นะคะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะครับปรับความคุ้มครองให้เหมาะสมกับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นด้วย
แล้วอีกเรื่องนึงนะคะที่สำคัญก็คือการเลือกบริษัทประกันที่มั่นคงแล้วก็ถ้ามีชื่อเสียงด้วยเนี่ยจะยิ่งดีมากเนื่องจากว่าเขาต้องมีการรักษาชื่อเสียงของเขาด้วยมาตรฐานหลายๆอย่างเนาะ
ใช่เลยนะครับเราควรเลือกบริษัทประกันที่มีฐานะทางการเงินมีประวัติการจ่ายสินไหมทดแทนที่ดีครับและมีบริการหลังการขายที่ดีด้วย
และก็ควรศึกษาเงื่อนไขความคุ้มครองให้ละเอียดด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งนะคะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอาจจะมีผลต่อการพิจารณาสินไหมทดแทนด้วย
ที่สำคัญนะครับอย่าเลือกประกันเพียงเพราะเบี้ยประกันถูกแต่ควรพิจารณาความคุ้มครองให้เหมาะสมกับความต้องการของเราด้วยนะครับ
อันนี้เจอมาเยอะนะคะเน้นถูกนะคะแต่พอถึงเวลานะคะจะรักษาพยาบาลนะคะไอ้นั่นก็ไม่พอไอ้นี่ก็ไม่พอต้องจ่ายเพิ่มนะ
ใช่
ถ้าเราเน้นถูกอย่างเดียวนะคะมันมีไส้ในค่ะถูกแล้วดีดีอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่มีในโลกก็ได้
อืมใช่เลย
หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยความคุ้มครองไม่เพียงพออันนี้เจอประเด็นกันเยอะมากนะคะอาจจะต้องถอนเงินที่ลงทุนอะเอามาชดเชยส่วนที่ขาดอยู่ดี
ใช่ครับมิกมีคำถามนะครับพี่ไก่คิดว่าสัดส่วนของค่าใช้จ่ายด้านประกันต่อรายได้ควรเป็นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินอ่ะเขาจะแนะนำว่าค่าใช้จ่ายด้านประกันนะคะควรอยู่ที่ประมาณ 10-15% ของรายได้ค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการและสถานะทางการเงินของเขาด้วยนะคะเพราะบางท่าน 10-15% ของรายได้แต่เขามีภาระรายจ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะต้องดูว่า 10-15% เนี่ยอาจจะทอนลงเหลือ 10% ของเงินเหลือสุทธิก็ได้นะ
อืม และนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมการวางแผนประกันนะครับจึงควรเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการเงินแบบองค์รวม
ใช่ค่ะเราควรมองภาพรวมของการเงินทั้งหมด ทั้งการออมการลงทุนการวางแผนเกษียณการวางแผนประกันการโอนความเสี่ยงในทรัพย์สินต่างๆค่ะ
ครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่อยากจะฝากถึงผู้ฟังทุกท่านอย่ามองว่าประกันนะเป็นค่าใช้จ่ายแต่ควรมองว่ามันเป็นการลงทุนเพื่อความมั่งคั่ง ของชีวิตและทรัพย์สินของคุณครับ
ถูกต้องมากๆเลยนะคะ การมีประกันที่เหมาะสมจะช่วยให้เรามีความมั่นใจนะคะ ในการใช้ชีวิตและการลงทุน โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน หรือว่าถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันเราจะรับมือมันได้อย่างไร ค่ะ
สรุปแล้วนักลงทุนที่ฉลาดควรวางแผนเรื่องประกันให้ดีก่อนที่จะนำเงินไปลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวให้กับชีวิตและทรัพย์สินของคุณครับ
เปรียบเสมือนการสร้างรากฐานนะคะ ที่แข็งแรงก่อนที่เราจะสร้างตึกสูงๆ สร้างบ้านหลังใหญ่ๆ ถ้ารากฐานเราแข็งแรงนะคะ ตึกหรือบ้านก็จะมั่นคงนะคะ
ครับมิกหวังว่านะครับผู้ฟังทุกท่านนักลงทุนทุกคนที่ได้ฟังวันนี้แนวคิดที่เป็นประโยชน์จากรายการของเราวันนี้นะครับ
และขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Money Podcast ค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือคำถามนะคะ สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางการติดต่อของเราด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ได้ครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง